บอสครับ
อืม
บอสครับ
หนูอยากขายยา
แว่
ขอคุยได้หน่อย
หนูอยากขายยา
อุ้ยคุยเลยคุยกันเองทั้งนั้นตรงเนี้ยคุยเลยนี่มีแต่คนในแก๊ง
หนูอยากขายยา
ว่ามา
คือ ขอใส่สูทขาวด้วยได้ไหมครับ
อย่างนี้หนูก็ไม่ได้อย่างนี้หนูก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ด้วยแล้วอ่ะดิ
เฮ้ย ไอ้เฮียขอมากไป มึงขอมากไป
เฮ้ย
โอ้ดียังไม่ได้ถึงเลย
แผนมึงขอมากไป
ยังไม่เต็มเลยไม่หรอ
ทำไมแก๊งมึงใส่สีอะไรปกติแล้วอะ
ก็สีนี้ครับแต่ผม เห็นไม่เห็นเขาเลยอะ
ไม่เห็นใคร
จะมีสองแก๊งที่ใส่
งง สีขาวมีสองแก๊งเหรอ หรือว่า
ไม่ไม่แดงแดงแดง
สีแดงเอ้ยมันของเจ็ดเยียสีแดงอะ ใช่ไหมเจ็ดเยียใส่อยู่ใช่ป่ะตอนเนี้ย
ใช่เจ็ดเยียกันนีออนแต่ผมไม่เจอเขาเลย
มึงไม่เรียกคุยอะมึงไปหาหน้าสภาเลยแล้วก็บอกว่าแก๊งไหนใส่สีแดงให้สภาเรียกมาให้หมดถ้ามึงจะเอาอะ แม้แต่พื้นพื้นพื้นภูมิจริงๆอะแก๊งมึงใส่
ไม่สุดดีบอส
อะไรนะ
มันเอาตอนนี้ไม่สุดดิอุ้มอะไรมันก็ยังไม่มีนู่นนี่นั่น
เออใช่ใช่ใช่ เออรอก่อนดีกว่าถ้างั้นอะ
มองว่ามันแบบ มันก็เหมือนแบบเอาทิ้งอ่ะมัน หลบมันตีแบบแบบเก่า
เออเหมือนเด็กน้อยตีกันเข้าใจอยู่ คุยกูคุยกับเอเลี่ยนอีกแล้วไอ้เฮียกูเบื่อว่ะ
รู้ว่าที่จะมีหรอ
หนูอยากขายยา
นะพาพี่เอ็มขายยาหน่อย
ถ้าใส่สีขาวนี่คือต้องตีอย่างเดียวใช่ไหมบอส
ฮะ ปล่อยให้น้าไปขึ้นเกาะเถอะ
อา ไม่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 หมายถึงอาหมายถึงอาอาพาพี่เอ็มไปขายไปหายาหน่อย
อ๋อ
ไม่มีรถ
เฮ้ยงี้เอาอะไรวะโอ้ยรุ่นหัวจะคุยกันนี่เห็นไหมนี่
บอสได้ยินไหมนี่
หัวแผนกับหัวชักนี่ งี่เง่าไม่เข้าท่าว่ะโอ้
หัวปวก
ขอถามอีกทีนะ พื้นฐานแก๊งมึงคือสายสีขาวถูกไหม
สีแดงบอส
เออแล้วมึงจะมาใส่สีขาวกูทำเหี้ยอะไร
แต่อยาก ผมอยากดูว่าจะมีใครขึ้นอีกไหมไง ก็คือเหมือนไปพักใส่ก่อนอะ
เฮ้ยคนอื่นจะมองว่ามึงมาหลบไอ้นี่หรือเปล่าหลบใต้เงากูหรือเปล่าถ้ามึงทำอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่ามันมีแก๊งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปใส่อีกสีหนึ่งแล้ว คือแก๊งไอ้หนมต้ม
ตอนแรกมันใส่สีแดงใช่ไหม
แล้วแต่บอลเลยแค่มาปรึกษาใช่ใช่ครับ
มึงกลัวใครวะตอนนี้มีสามแดงมึงกลัวแดงไหนสุด
ผมไปเรียกเงินมันเอ็มหนึ่งต่อสามวันอะแล้วพอมารู้อีกทีแม่งเปลี่ยนเลย
เขาก็หลบให้มึงก็ถูกแล้วปะวะ ตอนนี้เหลือกี่แดงมีมีมึงกับอะไรนีออน
น่าจะสามนีออนแล้วก็เซเว่นเยีย
เซเว่นเดียมาได้ด้วยเหรอ
เจนสองอะ
ใช่เห็นในทวิต
เออเจนสองมา
หวังก็อยู่เนี่ย
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
แล้วมึงลองลองคุยกับเจเจียกับนีออนยัง
ยังครับยัง
กูมองว่ามัน มันไม่ได้อะถ้ามึงจะมาใช้สีขาวกูมันจะมองเป็นแบบว่า ดูเป็นพันธมิตรกันอะมันภาพมันออกไปไม่ดีอะนึกออกไหม
ครับครับ
เหมือนกูช่วยมึงอะ มันเป็นเรื่องระหว่างแก๊งอะมึงต้องจัดการเองอะ มึงจะเรียกมันมาคุยตอนนี้เลยก็ได้นะกูว่าอยากฟังอยู่พอดีเลยว่ามันจะยอมไหม
มันไม่ต้องผ่านสภาก็ได้ใช่ไหมครับไอ ตีแย่งสีอะ
ผ่านดีกว่า ถ้ามึงตีเลยมันจะดูข้ามหน้าข้ามตาไป
หัวค้าง
ก็แค่เรียกมาคุย
ไม่ที่ผมคิดที่ผมที่ผมคิดมาคือค่อยเราเรียกตอนที่กดอุ้มกดอะไรมันออกมาแบบ ชัดเจน เพราะว่าเขาก็ได้คิดเหมือนผมแหล้วว่าเออรออะไรมาพร้อมแล้วค่อยเล่น
ก็คือมึงจะรออุ้มมาแล้วค่อยไปคุยถูกไหม
ใช่ครับบอส
ไม่มึงลองประเมินดิว่าเจ็ดเยียกับนีออนอะมึงเหนือกว่ามันไหมสองแก๊งเนี้ย
ตอนนี้น่าจะเหนือกว่าครับ แต่เล่นไป ยังไงพออันนั้นมามันก็กลับมาไอ้นี่อยู่ดี
อืมอืมอืม
สู้เล่นทีเดียวแล้วไอ้นี่ดีกว่า
งั้นรอก็ได้ทั้งนั้นอะ แล้วมีปัญหาอะไรไหมตอนเล่นดรอปแล้วมันแบบมาเล่นด้วยแล้วมึงงงไหม
ไม่ไม่ครับไม่มีแตกต่างกันชัดเจน ทั้งสีทั้งโลโก้ทั้งอะไร
เออถ้ามันไม่ได้ลำบากสายตามากก็นะรออุ้มมามึงค่อยไปเคลียร์ ว่าก็โอเคนะ
แต่ตอนแรกอะไอ้นีออนอะมันใส่สีแบบ สีเงา แต่อยู่มันเปลี่ยนมาสีคล้ายผมแบบคล้ายมาก
อืม เนี่ยรอค่อยเคลียร์ก็ได้ ว่าถ้ามึงคิดว่ามึงเหนือกว่างั้นเขาก็หลบให้มึงอยู่แล้ว ไม่น่ามีปัญหาหรอก
อันนี้ผมขอถามบอสอย่างหนึ่งบอสโกรธผมไหมที่ผมกลับมาแล้ว ไม่ไปช่วยบอส
โอ้ยกูโกรธตั้งแต่ที่แฟมแล้วไอ้เหี้ย ไอสัตว์จะเข้าแก๊งจะเอาเมียเข้ามาด้วยสันตีน เลยบอกเมียมันก็อยู่ในแก๊งมึงใช่ไหมตอนเนี้ย
อยู่ครับอยู่
นั่นไงว่าละ
โอ้หมอแพทย์พยาบาลอย่างดี
นี่กูไม่ได้มองว่ามึงทิ้งแก๊งนะ มึงมึงแบบมึงเลือกอยู่กับสาวมากกว่า feel แบบ
โดนอีกแล้ว
ถ้าจะอยู่แก๊งแล้วเอาเมียเข้าด้วยไม่ได้
โอ้ยเชี่ยตายยากเนาะ แป๊บหนึ่งคุยกับบอสอยู่ อยู่แรงขาวคุยกับบอสอยู่ เออแป๊บหนึ่ง
feel มึงคือแบบว่าถ้าเข้าโอเคแล้วเอาเมียเข้าไม่ได้งั้นเดี๋ยวกูสร้างแก๊งแม่งเองเลยละกันเนี่ย feel นี้
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นผมมองว่าที่ผมทำเองอ่ะผมมองว่า gen ใหม่ๆที่เข้ามามันเยอะ
อืม
แล้ว ที่เนี่ยไอเซตหนึ่งก็ อยู่อยู่ไปด้วยแล้ว แต่ผมมองว่าการที่ผมมาทำตรงเนี้ยมันก็สีสันมากขึ้น แต่ผมไม่ได้ทิ้งไหนนะแต่ตอนที่อยู่ที่นู่นอ่ะมันผมไม่ไหวจริง
ไม่ไหวแล้วมึงก็มีวุฒิแล้วไม่ใช่เหรอที่นู่นนะ
ๆมันถึงเรื่องส่งของส่งอะไรบอส
อ๋อเออว่ามันหนักใช่ไหมที่นี่ก็หนักไม่ใช่เหรอ
ไม่ที่นี่คือผมพูดตรงๆว่าผมเอาแบบ น้องๆไม่เหนื่อยถึงขั้นเสียโอซี ไม่รีบ
เรื่อยๆใช่ไหม
แต่มันก็ใช่ ผม fix ไปเลยว่าใครที่ติดถึงขั้นที่แบบส่งผลต่อไอ้เนี่ย
อ๋อเออแต่แต่อยู่ที่แต่อยู่ที่นู่นแม่งหนักจริงเว้ยกูบอกเลยโดนตีทุกเดือนอะ
ไม่เอา
เหนื่อยชิบหายอะ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เออเออเข้าใจอยู่อันนี้
ก็พออันนี้เสร็จไอ้นี่เสร็จปุ๊บแม่งมาต่อไอ้นี่เสร็จปุ๊บแม่งมาต่อถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเดือนหนึ่งเนี่ยผมนุ่นเนี่ยน่าจะได้ ลาออก
โอ้ยคนในแก๊งกูท้อเลยแบบจะรอประมูลรถอะไม่ไม่ได้รถอะงอมกันชิบหายอะสองสามเดือนอะ เหนื่อยจริงอยู่นู่นอะ แต่ถ้าอยู่แก๊งแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยดังอ่ะก็สนุกนะที่นู่นนะกูมองว่าแต่ถ้ามีชื่อเสียงหน่อยอ่ะมันก็เหนื่อยหน่อยอ่ะคนก็จ้องเล่นเยอะ
ตอนตอนผมอยู่กับแก๊งไอ้กุลก็โอเคนะบอสมันแบบ
เออสนุกถ้าอยู่แก๊งทั่วไปอ่ะสนุกเลยที่นู่นอ่ะ
แต่ไม่มีเบอร์บอสเลยขอเบอร์นะครับ
เก้าเก้าแปด ห้าสามห้า
แค่นี้เหรอ
เก้าเก้าแปดห้าสามห้า
บอสเหนื่อยไหมบอสเหงาไหมตอนเนี้ยไม่มีอะไรให้ทำอะ รอคนอื่นฟาร์มอย่างเดียว
เหงาไหมเหรอ ให้กูไปบีบให้แก๊งอื่นเรียกกูไหมล่ะจะได้ไม่เหงา
ไม่ผมมีข้อเสนอที่อยากเล่นน้องๆผมผมก็ น้องๆก็ฟาร์มมาเหนื่อยก็อยากให้น้องเล่นเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าภาพกูตอนนี้รอให้ทุกแก๊งมันแบบ พร้อมกันก่อนดีกว่า
ย้อนรอยย้อนรอยเอสหนึ่งไหมล่ะ แบบ หมัดเนี่ย
โอ้อย่าเลย
แก้เหงา
กูไม่ได้เอาขนาดนั้นหรอกกูก็กูอยู่ได้อะไม่มี story กูว่ากูอยู่ได้อะก็ทำอะไรไปเรื่อยอะขายยาบ้าง อยู่คนในแก๊งชิวๆอะไม่ได้แบบชีวิตนี้แบบไม่ใช่แบบไม่มีสงครามแล้วอยู่ไม่ได้อะจะกระวนกระวายจะตายไม่ใช่อย่างนั้นอะ กูขอแบบเดือนหนึ่งหนึ่ง story พออะ กูไม่ได้แบบว่าเฮียกูต้องแบบ
อืม
หืมจบแก๊งนี้ปุ๊บเอาแก๊งนู้นต่อแล้วแบบหืมไม่ไม่ใช่อะมัน
เหมือนที่นู่นเลยล่ะ
มันเสกของไม่ได้อะต้องฟาร์มอะมันไม่ไหวหรอกถ้าจะติดเรื่อยๆอะ แต่ถ้าเสกได้ก็น่าสนอยู่ เดือนหนึ่งเล่นแม่งสักสิบแก๊งอะ
อืม อย่าเลยบอส สมเพศว่ะ
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่า หมายถึงถ้าบอสทำไงถ้าบอสทำ
ไม่แต่ถ้ามองในด้านธุรกิจประเทศอะถ้ากูทำอย่างนั้นอะมันมันมีข้อดีอยู่ก็คือแบบ สมมติกูของ unlimit ใช่ไหมกูก็กดแก๊งมึงปุ๊บ ให้แบบของแบบหมดอะ มึงก็ต้องเติมกาชาถูกไหม
ใช่
กูก็ตีแม่งเลยสิบแก๊งพอสิ้นเดือนปุ๊บยอดขายโคตรดีอันนี้เชิงธุรกิจนะ
ไม่ถ้าบอสทำผมมองว่าแบบใครก็จะนับถือบอสอะ
กูไม่สนหรอกกูสนเงินในกระเป๋าแค่นั้นแหละ
อ๋อสมเพชเกิน
อีเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูเป็นคนอย่างนั้นจริงเหรอ
ไม่ก็ผมพูดไม่งี้บอสทำจริงๆอ่ะ
โอ้ยไม่ทำหรอกบ้าเหรอ
โอ้ยผมดูอยู่แล้วแหละ ก็หมายถึงถ้าบอสทำไง
ไม่รู้กูมองว่าแกงกูแบบ ไม่มี story ก็ได้นะอยู่ได้ไหมไฮ
อยู่ได้ครับ อยู่ได้
ก็คือจะพยายามพยายามไม่ไม่ไปหาเรื่องใครก่อนอะ
ชิวชิว
ถ้าไม่โดนอะถ้าโดนค่อยค่อยเล่นแต่ไม่ใช่แบบเหงาเราไปไล่ไล่แบบกวนตีนไปเบ่งไปแบบว่า ไปกดหัวคนอื่นอะกูไม่เอาดีกว่าขอแบบยืนเงาเงาแบบมีศักดิ์ศรีดีกว่า
คือคนเราถ้าทำตัวดีมันต้องมีคนที่แบบ อยากเข้าหาถูกไหม
พูดเฮียแล้ววะ
อยากที่จะมาเล่นด้วยนั่นนี่นั่น
ขออีกทีกระตก
มีไหม
เออพูดใหม่
ไหนยัง
ยัง
รีหูแบบ
ภาษาเอเลี่ยน
ใช่
ฮัลโหลหายยัง
เออ
ว่าคนอยากเล่นด้วยมีเยอะแยะบอสเขาแค่รอพร้อม
เออเข้าใจอยู่ มึงคิดว่าภาพลักษณ์แก๊งอื่นที่มองมองพวกกูมันมองเป็นแบบว่า feel แบบไม่มีทางชนะปะ
ผมไม่พูดกวนตีนเลยนะ
เออ
ผมว่าสักวันหนึ่งต้องพาน้องๆมาเล่นกับพวกเพื่อนกับพวกบอสให้ได้ แต่รอพร้อมก่อน
อ่ะยังในสายตามึงอะตอนเนี้ยมึงมองว่ามีโอกาสชนะโอเคไหม หมายถึงในในวันที่มึงพร้อมนะ
มีครับแต่อาจจะน้อยกว่าเพราะว่าความพร้อมในหลายๆอย่างเช่น ฝีมือประสบการณ์นู่นนี่นั่น ตอนเนี้ยผมมองว่าทุกแก๊งในประเทศอ่ะมัน เรื่องไฟท์อ่ะทุกวันเนี้ย เรื่องทริคอะไรต่างๆการเล่นไฟท์อ่ะมันทุกแก๊งมันสูสีได้หมดอ่ะ
ใช่ใช่
มันจะวัดกันที่แผนการเล่นการอุ้มนู่นนี่นั่น timing
การอุ้มโคตรสำคัญกูบอกเลยนะมึงมึงสอนให้เด็กหัดขับรถไปเลยนะ กูบอกเลย
ใช่ เอาตรงถ้าพวกผมไฟท์ไฟท์ไฟท์ชนะไปแล้วโดนเขารีหรือบอส fight แพ้แต่บอสรีไล่ไล่ช่วยมันก็ คือต่อให้ fight ชนะมันก็ไม่ได้วัดว่าจะชนะ
ใช่ใช่
สุดท้ายมันวัดกันที่การอุ้มอยู่ดี
มาที่หน่วยงานด้วยถ้าถ้าหน่วยงานเป็นของของคนของกูก็ก็ชนะนะ
ใช่ ก็เห็นนี้อยู่แล้ว
เอ้า ต้องรอดูด้วยนะเผื่อหน่วยงานอาจจะเป็นตัวน้อยของกูก็ได้กลายเป็นว่ามึงต้องเจอหน่วยงานกับแก๊งเป็นสองหนึ่ง นี่ต้องรอรอลุ้นเอาเองนะ
อืม แบบตีสามตีสี่เงี้ยแบบหน่วยงานช่วยบอสอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ อืมนั่นแหละ
แต่ไม่น่ามีหรอกกูไว้ใจตำรวจอยู่ เขาน่าจะเท่าเทียมอะ
แต่ผมยอมรับนะตำรวจที่เนี่ยมีมีมีเก่งๆเยอะอยู่อะ
ท่านนี้คิดว่าตำรวจประเทศนี้จะเอียงเข้าหาแก๊งพวกเราปะ
หมายถึงเข้าหายไงครับ
ท่านนี้อยู่ไหมเนี่ย
อันนี้
ว่าว่าว่า
บอสถาม
ถามว่าอะไรนะ
คิดว่าตำรวจกลางแค่ไหนที่เนี่ย
ถามว่า
ที่นี่เหรอ ถ้าถ้าเป็น คุณพ่อหนูมาเขาน่าจะกลางสุดแล้วกับเราอ่ะเขาน่าจะเอาสุดอ่ะ คือจะไม่อ่อนให้เราอ่ะ
บอสถามผมดีกว่าไหม
เฮ้ย
แก๊งแหละ
คำพูดสวยหรูอีกอะเบื่อ
บอสถามผมดีกว่าไหม
อ่ะอ่ะมึงพูดมา
ไอไอ
ไม่ตำรวจไม่เท่าไหร่ผม
ไออีเจ้เนี่ย ไล่ทะเลาะกับตำรวจทุกวันน่ะ
ถามผมดีกว่าไหม ผมด่าสารพัดเลยอะ
มัน ไอ้ตำรวจไม่เท่าไหร่ตอนเนี้ยมันมีคนคนหนึ่งอ่ะที่ผมได้รับแบบประสบการณ์ตรงเลยโดนร้องเรียนบ่อยตั้งแต่ตอนเป็นตำรวจแต่ตอนเนี้ยไปเป็นสภา ผมก็มองดูว่าเออมันก็การให้โอกาสคน ตอนที่เป็นตำรวจโดนร้องเรียนบ่อยจัดผมก็โดนกับตัวเหมือนกัน
ตำรวจน่าจะหนักสุดแล้วเหนื่อยสุดแล้ว จิตอาสาจริงอะ
ใช่
รักไม่ไม่ไม่รักจริงอยู่ไม่ได้อะตำรวจอะ
แต่ คือตำรวจนี่ผมพูดตรงๆมันสุดแล้วนะ สำคัญสุดเลย
เมื่อวานกูเพิ่งซ้อมไฟตำรวจไป
เป็นไงบ้าง
ทำไมไม่ทำไมตำรวจไม่ไหววะกูงงเหมือนกัน
มันเป็นอาวุธกระบองอย่างเดียวมั้งบอส
ไม่แตะปืนไม่
ว่า
มัน
กล้ายิงไปเลยอะลูกซองอะ
มันคัดไม่ได้อะบอส ช่างเช่นมีปากเงี้ยมันกับไม้เงี้ยมันแบบ สมดุลมันไม่เหมือนกันอะ
เออใจอยู่กับบองมันกากอะเหมือนประแจ๊ะถ้ากูมองอะ
สมดุลของฝั่งตำรวจมันก็มันก็มันมันแก้มันแค่ได้ยิงล้มแล้วซ้ำถูกไหม
อืมอืมใช่
แต่ถ้าคนเล่นเป็นจริงก็หลบแล้วก็เคาน์เตอร์ แต่เข้าใจแหละบอสคือแบบ ถึงบอสน่าจะไม่เหงาอีกแล้วแค่แบบไม่มี story ก็ยืนคุยอย่างเงี้ยก็ได้ ก็ได้นี่เหมือนกันถูกไหม
อืม ไม่รู้กูมองว่าที่นี่น่าจะมีอะไรสนุกสนุกที่แบบว่า ไม่ต้องไปแบบไม่ต้องแบบมี story ก็สนุกได้อะได้เล่นตลอดว่าในอนาคตอะต้องรอดู
แต่ผมสังเกตอย่างหนึ่งนะ ที่เนี่ย เด็กเยอะชิบหาย
สอบมายังไงวะ I.M.
มากับแก๊ง
ไปไหนไปไหนก็เจอกับเด็ก เดินไปพี่นะพี่นะอย่างเงี้ย
เออมันไม่โตสักทีวะรำคาญอะเดี๋ยวพูดนะ
มันโตไม่ได้ครับ มันคือเด็กจริงๆมัน
ใช่ใช่
มันไม่ใช่แบบ
ส่วน
ผู้ใหญ่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบแล้วไปทำสิ่งเด็กไงมันคือแบบเด็กแบบสิบสี่อย่างเงี้ย
ไม่ที่เปอร์เซ็นต์ที่เปอร์เซ็นต์เจอเจอเด็กเยอะมันมีอย่างนี้เว้ยคือเด็กอะอาจจะพูดเยอะกว่าผู้ใหญ่หน่อยปะเจอใครก็ทัก
ส่วน
ใช่ใช่คือ character character มันแบบอืม
หมด แต่คนโตเขาจะเงียบ
เหมือนมันเราเห็นแล้วแบบเออเราเดินเข้าไปเล่นด้วยคุยด้วยมันมันมันจะแตกต่างกันอย่างเช่นที่แบบผู้ใหญ่เดินเข้าไปแล้วไปคุยด้วยมันความเปอร์เซ็นต์ในการตึงเข้าหากันมันมันมากกว่า
อืมใช่ผู้ใหญ่จะเงียบเด็กมันพูดมากไอ้เหี้ยพูดอยู่นั่นนะพูดไม่หยุดอะ
อย่างเด็กมันก็แบบน่ารักเล่นดูใช่ปะล่ะ
เออน่ารักก็มีเยอะแยะ
ไอ้ที่เด็กจริงๆอ่ะส่วนใหญ่มากับแก๊ง
เออ
แต่เข้ามากับแก๊งก็ได้ไม่เกินสามคนไม่ใช่เหรอที่เคยสอบกัน
รอบแรกไงบอสรอบแรกมันไม่ได้กำหนดอ่ะ
โอ้โห
เรามาเพิ่งมากำหนดรอบหลัง เซตแรกเลยอ่ะเซตแรกๆที่เปิดเมืองแรกๆโหมาแบบแก๊งหนึ่งสี่ห้าคนบางแก๊งเป็นสิบอ่ะปัดทิ้งหมดเลย
เออมาเป็นสิบก็ปัดทิ้งนี่ เออมันเล่นเป็นก็โอเคถ้ามันมันน่ารักอ่ะมันไม่เกรียนไม่เลือนอ่ะ ก็โอเคแล้วไม่เป็นไรหรอกน่ารักดี